วิชาอนุพุทธประวัติ ธรรมศึกษาชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พระมหาปชาบดีโคตมีเถรี
อุ๊ย เบิกบานสุดหล่อกลับมาแล้ว เย่เย่เย่
หายไปไหนมาคะ พวกเราคิดถึงแทบแย่แน่
ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ เบิกบานไปเตรียมข้อมูลมาอธิบายเพิ่มยังไงล่ะครับ คราวนี้จะมาเล่าอนุพุทธประวัติของใครล่ะครับ อยากฟังแล้วเนี่ย คนที่เบิกบานจะเล่านี้ คือคนที่เลี้ยงเจ้าชายสิทธัตถะมาตั้งแต่เด็กเลยล่ะครับ
เอ๊ะ ใครกันคะ
นี่คือน้าของเจ้าชายสิทธัตถะนี่นา ประวัติของท่านเป็นยังไงคะ
พระมหาปชาบดีโคตมีเถรีเป็นธิดาของพระเจ้าอัญชนะกับพระนางยโสธราในกรุงเทวทหะ เดิมพระนามว่าโคตมีเป็นพระกนิษฐภคินี หรือน้องสาวของพระนางสิริมหามายา เมื่อพระนางสิริมหามายาสวรรคตแล้ว ได้รับการสถาปนาไว้ในตำแหน่งพระอัครมเหสี มีพระโอรสพระนามว่านันทะ พระธิดาพระนามว่ารูปนันทา ทรงมอบให้นางสนมเลี้ยงดู ส่วนพระนางได้เลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมาร
โอ้โห พระนางมหาประชาบดี ดูแลเจ้าชายสิทธัตถะเหมือนเป็นแม่แท้ๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ เมื่อพระบรมโพธิสัตว์เสด็จออกทรงผนวดบรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้ว เสด็จไปโปรดพระประยุรญาติณกรุงกบิลพัสเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในพระนคร ได้แสดงธรรมโปรดพระเจ้าสุทโธทนะพุทธบิดา ในระหว่างถนนให้ดำรงอริยภูมิชั้นโสดาบัน ครั้นวันที่สองเสด็จเข้าไปรับอาหารบิณฑบาตในพระราชนิเวศ ทรงแสดงธรรมโปรดพระพุทธบิดาและพระนางมหาประชาบดีให้พระบิดาดำรงอยู่ในสกทาคามิผล ให้พระนางมหาประชาบดีดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล ในวันรุ่งขึ้นทรงแสดงมหาปาลชาดกโปรดพระบิดาให้ดำรงอยู่ในอนาคามิผล ในวันที่สี่แห่งการเสด็จโปรดพระประยุรญาติพระพุทธองค์เสด็จไปในพิธีอาวาหมงคล อภิเษกสมรสนันทกุมาร พระอนุชาต่างพระมารดากับพระนางชนบทกัลยาณี เมื่อเสร็จพิธีอาวาหมงคล พระพุทธองค์ได้นำนันทกุมารไปบวชในวันนั้น ครั้นถึงวันที่เจ็ดแห่งการเสด็จกรุงกบิลพัสได้ทรงพาราหุลกุมารออกบวชเป็นสามเณรอีก จึงยังความเศร้าโศกให้บังเกิดแก่พระเจ้าสุทโธทนะยิ่งนัก เพราะเกรงว่าจะขาดรัชทายาทสืบสันตติวงศ์จึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลขอพรว่าพระคุณเจ้าทั้งหลายไม่พึงบวชกุลบุตรที่บิดามารดายังไม่อนุญาต พระพุทธองค์ทรงประทานตามที่พระบิดาทูลขอแล้ว ในการต่อมา พระเจ้าสุทโธทนะได้บรรลุอรหัตผลแล้วเข้าสู่นิพพานครั้งนั้นพระนางมหาประชาบดีเกิดว้าเหว่พระหฤทัยปรารถนาจะทรงผนวดประจวบกับเกิดเหตุชาวพระนครทั้งสองคือเมืองกบิลพัสกับเมืองเทวทหะทะเลาะกันเรื่องแย่งน้ำในแม่น้ำโรหินีที่ไหลผ่านระหว่างพระนครทั้งสองถึงขั้นจะรบกันพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปเทศนาอัตตทันทสูตรโปรดพระประยุรญาติทั้งสองฝ่ายให้ปรองดองกันพระประยุรญาติทรงเลื่อมใสได้มอบพระกุมารฝ่ายละสองร้อยห้าสิบให้บวชตามเสด็จพระพุทธเจ้าพระชายาของท่านเหล่านั้นได้ส่งข่าวไปยังภิกษุหนุ่มเหล่านั้นทำให้ท่านเหล่านั้นเกิดความไม่ยินดีในสมณเพศพระพุทธเจ้าทรงทราบว่าภิกษุเหล่านั้นเกิดความเบื่อหน่ายในสมณเพศจึงทรงนำไปที่สระชื่อว่ากุณาละประทับนั่งบนแผ่นหินที่เคยประทับนั่งในครั้งที่พระองค์เสวยพระชาติเป็นนกดูว่าวทรงเทศนาด้วยเรื่องกุณาลชาดกเพื่อบรรเทาความไม่ยินดีของภิกษุเหล่านั้นพอจบเทศนาภิกษุหนุ่มเหล่านั้นทั้งหมดดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลแล้วทรงนำกลับมายังป่ามหาวันอีกทรงสอนพระภิกษุเหล่านั้นให้ดำรงอยู่ในอรหัตผลพระชายาเก่าของภิกษุเหล่านั้นได้ทรงข่าวไปเพื่อจะดูใจภิกษุเหล่านั้นว่ายังปรารถนาจะครองเรือนอยู่หรือไม่ครั้นทราบว่าไม่ปรารถนาแล้วจึงทรงดำริว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นพวกเราจะกลับไปยังเรือนทำไมทั้งห้าร้อยนางจึงพากันไปเฝ้าพระนางมหาประชาบดีทูลว่าข้าแต่พระแม่เจ้าขอพระแม่เจ้าโปรดอนุญาตให้พวกหม่อมฉันบวชเถิดแม้พระนางมหาประชาบดีเองก็ทรงปรารถนาจะออกบวชอยู่แล้วจึงทรงพาสตรีเหล่านั้นไปเฝ้าพระพุทธเจ้าสมัยนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณนิโคธารามกรุงกบิลพัสในสักกะชนบทพระนางมหาประชาบดีเข้าไปเฝ้าถวายบังคมแล้วกราบทูลขอประทานวโรกาสว่าพระพุทธเจ้าข้าขอให้สตรีพึงได้บวชเป็นบรรพชิตในพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วเถิดพระพุทธเจ้าตรัสห้ามว่า
อย่าเลยโคตมี เธออย่าชอบใจการที่สตรีบวชในธรรมวินัยของตถาคตเลย
แม้พระนางทูลอ้อนวอนถึงสองสามครั้งก็ทรงห้ามเหมือนเดิมพระนางมหาประชาบดีโคตมีทรงเสียพระทัยมีพระพักตร์นองด้วยน้ำพระเนตรทรงกันแสงพลางถวายบังคมลาทำประทักษิณแล้วเสด็จกลับ
โถ น่าสงสารพระนางนะคะ ทูลขอบวชตั้งสองสามครั้ง แต่ก็ยังไม่ได้
นั่นสิเป็นเพราะอะไรกันนะ
แต่สุดท้ายพระนางก็ได้บวชเป็นภิกษุณีนะ แสดงว่าต้องมีเหตุผลอื่นมาสนับสนุนแน่เลย
ใช่แล้วครับแต่เหตุผลนั้นคืออะไรต้องติดตามในตอนต่อไปนะครับ
โห
โหย
ยก็ได้ค่ะ
ก็ได้ค่ะ